สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ทำลายต่อเนื่องกองทัพอากาศอิสราเอลระเบิดทำลายตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตึกและในอุโมงค์ใต้ดินเสียหายยับเยินและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั้งในตึกสูงและอุโมงค์ใต้ดินใส่ไม่ยั้งและกองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดใส่ตำแหน่งของคลังอาวุธและที่พักของกองกำลัง IRGC ที่สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์และพันธมิตรใน Syria เสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งทั้งอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินและอยู่ในบริเวณตึกนะครับที่กองทัพภาคพื้นดินอิสราเอลที่ประสานงานกันกับกองทัพอากาศอิสราเอลชี้พิกัดให้กับกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับจึงนำมาสู่การยิงที่ยอดเยี่ยมด้วยระเบิดเจแดมและอาวุธหนักของกองทัพอากาศอิสราเอลรวมถึงกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลแบบนี้ในที่สุดนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ากองกำลังของอิสราเอลยังคงโจมตีเป้าหมายทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั่วฉนวนกาซาโดยประสานงานกันกับกองกำลังทางอากาศและเครื่องบินรบของกองทัพอากาศอิสราเอลรวมถึงกองทัพเรืออิสราเอลด้วยโจมตีและทำลายเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างแม่นยำและสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายสิบคนโดยกองกำลังพลร่มนะครับที่ปฏิบัติการทางภาคตะวันตกของเมืองคานยูนิสได้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายสิบคนในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในเหตุการณ์หนึ่งนะครับมีนักต่อสู้ของกองทัพอิสราเอลปะทะกับกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในห้องแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในตึกสูงและสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ในตึกเหล่านั้นนะครับที่รวมกันอยู่ในห้องเดียวถูกปลิดชีพด้วยมือของกองทัพอิสราเอลเรียบร้อยและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลยังได้ค้นพบอาวุธมากมายรวมถึงปืนไรเฟิลระเบิดมือและอุปกรณ์ประกอบระเบิดรวมถึงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยนะครับจึงได้ทำการจัดการทำลายไปเรียบร้อยแล้วและกองทัพอิสราเอลรายงานเพิ่มเติมอีกว่าในพื้นที่ทางทิศตะวันตกของเมืองคานยูนิสเครื่องบินรบจากหน่วยแม็กแลนนะครับได้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนหนึ่งในระหว่างการปะทะกันระยะสั้นของกองทัพภาคพื้นดินอิสราเอลและชี้พิกัดให้กับกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับโจมตีใส่ไม่ยั้งจะทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ร่วมมือกับกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับและยังมีหน่วยปฏิบัติการของหน่วยกองทัพอิสราเอลนะครับที่ชื่อหน่วยอีกอตได้บุกเข้าไปในพื้นที่ต่อสู้หลายแห่งนะครับและได้สามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนด้วยกันและพวกเขาได้ค้นพบอาวุธและช่องเปิดในอุโมงค์ใต้ดินนะครับที่เชื่อมไปยังเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอีกด้วยและพวกเขา ก็ได้ใช้หุ่นยนต์นะครับหย่อนลงไปดูว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอยู่หรือไม่ และคาดว่าจะเตรียมการระเบิดทำลายทิ้งต่อไปนะครับ หากไม่พบตัวประกันในอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้นะครับพี่น้องงานนี้ตำแหน่งไหนก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ถูกกองทัพอิสราเอลทำลายด้วยกองทัพอากาศก็จะถูกกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลติดตั้งระเบิดนะครับทำลายล้างไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนำไปเป็นฐานก่อการร้ายในอนาคตได้ต่อไปนะครับและเพื่อลบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลยังคงดำเนินการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาต่อไปนะครับโดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบของนักสู้หน่วยเอกอนะครับของหน่วยคอมมานโดของกองทัพอิสราเอลที่ต่อสู้ทางทิศตะวันตกของเมืองคานยูนิสได้ทำการจู่โจมโครงสร้างทางพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและได้ปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากนะครับในการเผชิญหน้าระยะประชิดกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสงานนี้กองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มนะครับทั้งยานเกราะรถถังรถปราบดินด้วยนะครับที่ร่วมกันโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมทั้งการได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศและกองทัพเรือของกองทัพอิสราเอลนะครับที่สนับสนุนหากว่ากองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลไม่สามารถโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หรือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอยู่ในตำบลตำแหน่งที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลเสียเปรียบนะครับก็จะทำการเรียกให้กองทัพอากาศและกองทัพเรือของกองทัพอิสราเอลนั้นที่อยู่แนวหนุนหลังนะครับยิงโจมตีใส่ตำแหน่งเหล่านั้นเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเป็นภัยคุกคามกับทหารอิสราเอลภาคพื้นดินได้ต่อไปนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็บุกจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้ไปบุกปลิดชีพไปบุกสังหารชีวิตผู้อื่นอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาแบบนั้นไม่เอานะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ต้องกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากไปให้หายไปจากฉนวนกาซาโดยเร็วนะครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนชาวอิสราเอลและประเทศอิสราเอลเองนะครับรวมถึงชาวโลกที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลอย่างเช่นชาวไทยนะครับจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของความชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในอนาคตและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและฮิซบอลเลาะห์ยังไม่พอยังได้กำจัดผู้สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างเช่นหน่วย IRGC นะครับหรือลูกน้องของอิหร่านนั่นเองที่ชอบสนับสนุนให้กับกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในด้านยุทโธปกรณ์นะครับกระสุนหรือคลังอาวุธต่างๆนะครับที่กลุ่ม IRGC นั้นส่งไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เล่นงานประเทศอิสราเอลการนี้กองทัพอิสราเอลก็มีหน่วยข่าวกรองชั้นยอดนะครับที่สืบทราบและค้นหาตำแหน่งของคลังอาวุธของกลุ่ม IRGC ที่ตั้งอยู่ใน Syria นะครับว่าอยู่ตรงไหน และฐานที่มั่นอยู่ตรงไหนนะครับงานนี้พอได้พิกัดที่ชัดเจนกองทัพอากาศอิสราเอลจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับยิงระเบิดเจแดมทำลายทั้งคลังอาวุธและฐานที่มั่นของสมาชิก IRGC ที่อยู่ใน Syria นะครับจนทำให้เสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีสามารถทำลายคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้าย IRGC ใน Syria ได้สำเร็จนะครับและได้สามารถโจมตีเป้าหมายที่พิกัดระบุว่าเป็นตำแหน่งของสมาชิกของกลุ่ม IRGC ที่ยังเหลืออยู่ใน Syria งานนี้ก็กินระเบิด JDAM ที่ลอยมาจากประเทศอิสราเอลไปเต็มๆนะครับพี่น้องโดยที่ Syria นั้นไม่สามารถสกัดได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับไม่ว่ากองทัพอิสราเอลจะยิงมากี่ลูกก็ตามหน่วย IRGC ที่ถือว่าเป็นลูกน้องของอิหร่านนะครับก็ไม่สามารถสกัดได้เลยนะครับพี่น้องก็กินระเบิด JDAM ของกองทัพอากาศอิสราเอลไปเต็มๆแบบนี้ข่าวรายงานไว้ว่ามีผู้เสียชีวิตในครั้งนี้จำนวนอย่างน้อย4คนนะครับพี่น้องที่รายงานไว้โดยสำนักข่าวต่างประเทศนะครับที่เป็นสมาชิก IRGC ส่วนประชาชนชาว Syria จะถูกลูกหลงด้วยหรือไม่ในข่าวก็ไม่ได้ระบุนะครับแต่ถ้ามีประชาชนชาว Syria อยู่ใกล้กับหน่วย IRGC อยู่ใกล้กันแบบนี้คาดว่าคงจะเป็นสมาชิกของ IRGC เช่นกันหรือเป็นแนวร่วม IRGC ที่เป็นลูกน้องของอิหร่านที่ชอบส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และคลังกระสุนไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในการเล่นงานประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ไว้หน้าอิหร่านเลยนะครับไม่ไว้หน้า Syria ด้วยไม่ไว้หน้าประธานาธิบดี Syria นะครับเพราะถือว่าตรงไหนก็ตามในประเทศ Syria เป็นภัยคุกคามหรือคาดว่าจะทำร้ายประเทศอิสราเอลกองทัพอิสราเอลก็จะเล็งตรงนั้นไว้และส่งเครื่องบินรบเทพมากำจัดแบบนี้ทำให้เสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีในที่สุดนะครับและสามารถปลิดชีพสมาชิก IRGC ได้หลายคนด้วยกันนะครับพี่น้องต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินได้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าผู้ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ